อ่าย้ายหม่องมาเก็บไว้ก่อนเด้อครับผม เนาะ ย้ายหม่องมาเก็บไว้หม่องใหม่ก่อน นี่แหละครับผม ย้ายหม่องมาเก็บไว้ก่อน ย้ายหม่องมาเก็บไว้ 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 อันนี้เก็บไว้ก่อนหน้าแล้ว ครับผม ย้ายหม่องมาเก็บไว้ อันนี้อนาคตผม ไม้บักขามโมงเนาะ สิแกะสลักพระพุทธเจ้าครับผม เมื่อใดว่างก็มือพร้อมหมดละ เก็บไว้แต่โดนแล้วครับผม ของมักครับ ของชอบ ของมักเลย ว่าซั่นดอก งานแบบนี้ ของมักของชอบ แซ่บครับผม แซ่บ